ชาวลัคนากรกฎในสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤษภาคม การงานช่วงนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับ งาน นะคะ มันจะมีคนที่ทำให้รู้สึกวุ่นวายปวดหัวหรือมีเรื่องที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเอ่อ คนที่ทำงานลูกน้องใดๆก็ตาม นะคะ อันนี้ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เพราะว่าคุณตั้งใจทำทุกอย่างเนี่ย เดี๋ยวเขาจะส่งผลกลับมาให้ดีอย่างแน่นอนนะคะ เพียงแต่ช่วงนี้ก็อดทนสักนิดนึง มันอาจจะวุ่นวายปวดหัวไปหน่อยนะคะ สู้ๆนะ การเงินรายได้ดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย มีโชคมีลาภ นะคะ แล้วก็ ช่วงนี้ถ้าเกิดคุณคิดเรื่องเงินก็ เขาเรียกว่า เงินกำลังมาหานะคะ คิดอะไรไว้ก็สมดังใจนึกนะ ก็ไม่ต้องไปวอรี่เรื่องนี้เลย สบายๆนะคะ ส่วนความรักคนที่มีคู่ คนที่มีคู่นี่ก็ อาจจะมีแบบ เซ็งๆเบื่อๆเหนื่อยๆด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะเหนื่อยงานหรือเขาอาจจะเหนื่อยอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ความรักของคุณก็ยังมั่นคงแล้วก็ยังดูแลกันดีนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลค่ะ ในส่วนของความรักตรงนี้ก็ดูแลกันหาเวลามาแบบ ทำให้มันแบบสร้างบรรยากาศให้มันรู้สึกแบบ เอ้ยตื่นเต้นเร้าใจหรือมีความสุขขึ้นมาเป็น เอ่อ โมเมนต์ที่ดี อันนี้ก็ขอให้ความรักผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ อยู่ด้วยกันด้วยความ เกื้อกูลแล้วก็เข้าใจกันนะคะ